ทารกคนหนึ่งเพิ่งลืมตาดูโลกที่โรงพยาบาลกลางเชียงใหม่แต่เสียงแรกที่เปล่งออกจากปากของเขาไม่ใช่เสียงร้องหากอแต่เป็นคำพูดที่ทำให้ทั้งห้องคลอดเงียบงันส่วนหัวหน้าแพทย์ประจำแผนกถึงกับทรุดลงตรงนั้นดวงตาของเด็กเบิกว้างลึกและเย็นเยือกจ้องเขม็งไปยังชายคนหนึ่งที่ยืนใกล้ที่สุดแล้วริมฝีปากของเด็กน้อยก็ขยับเบาๆเสียงหนึ่งทุ้มแหบพร่าดังขึ้นไม่รู้ว่ามาจากที่ใดแต่ทุกคนที่อยู่ใกล้ล้วนหน้าซีดเผือดคุณฆ่าฉันเมื่อยี่สิบปีก่อนคราวนี้ฉันจะไม่ยกโทษให้ สวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่องสุขใจในบั้นปลาย คุณเชื่อไหมว่าวิญญาณที่ถูกกดขี่อาจกลับมาในร่างใหม่เพื่อทวงคืนความยุติธรรมที่ถูกฝังมานานนับสองทศวรรษแล้วความจริงจะหลับไหลได้อย่างไรหากคนผิดไม่เคยชดใช้ หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณรู้สึกสะเทือนใจขอฝากแชร์เรื่องนี้ต่อเพื่อให้หลายคนกล้าเชื่อในความถูกต้องและความจริง และอย่าลืมกดติดตามช่องสุขใจในบั้นปลายเพื่อไม่พลาดเรื่องราวลี้ลับที่เปี่ยมด้วยความเป็นมนุษย์ เหตุการณ์คลอดเกิดขึ้นในคืนกลางเดือนธันวาคมเมื่ออากาศที่เชียงใหม่เริ่มเย็นลงในห้องคลอดของโรงพยาบาลกลางแสงไฟสีขาวส่องลงบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยเหงื่อของพันตำรวจโทหญิงชนิกาวัยสามสิบสองปีขณะกำลังเบ่งทนแรงบีบรัดอย่างหนักเธอเป็นคนเข้มแข็งมั่นคงและกล้าหาญกับทุกคดีในช่วงสิบปีที่ผ่านมาแต่ครั้งนี้เมื่อถึงเวลาคลอดลูกคนแรกความกล้าหาญนั้นถูกแทนที่ด้วยลมหายใจหอบถี่และดวงตาที่เปียกชื้นข้างกายเธอคือหมอสุรศักดิ์หัวหน้าแผนกสูตินรีเวชแพทย์ชื่อดังของวงการแพทย์ไทยผู้ได้รับรางวัลมากมายและไม่มีประว ติด่างพร้อย เขาจับตาดูทุกค่าต่างๆทุกจังหวะการเต้นของหัวใจทั้งแม่และลูกด้วยสายตาที่แน่วแน่มือชำนาญไม่สั่นแม้แต่น้อยทุกอย่างถูกเตรียมพร้อมอย่างดีแม้จะเป็นการคลอดที่ยากแต่นับว่ายังอยู่ในความควบคุมจนกระทั่งเด็กน้อยถูกดึงออกจากครรภ์แม่ ทารกเพศชายร่างเล็กถูกอุ้มขึ้นอย่างเบามือผิวหนังยังแดงสดแต่แทนที่เสียงร้องแบบทารกทั่วไปห้องทั้งห้องกลับตกอยู่ในความเงียบงันไม่มีใครกล้าหายใจไฟเพดานเริ่มกระพริบราวกับจะดับลมเย็นแปลกประหลาดพัดผ่านทำให้พยาบาลสาวคนหนึ่งขนลุกและรีบชักมือกลับพยาบาลอาวุโสอีกคนก็กำผ้าแน่นสายตาไม่ละจากเด็ก ทารกชายคนนั้นลืมตาดวงตาสีดำสนิทลึกและเยือกเย็นไม่เหมือนแววตาของทารกแรกเกิดหากแต่เหมือนแววตาที่เคยเห็นความเป็นไปทั้งชีวิตผู้ที่อยู่ใกล้รู้สึกเหมือนมีเล็บเย็นๆข่วนหลังไม่มีใครพูดอะไรจนกระทั่งหมอสุรศักดิ์โน้มตัวลงมาตรวจปฏิกิริยาตอบสนองของเด็กแล้วเขาก็ได้ยิน เสียงกระซิบหนึ่งไม่รู้ว่าดังจากที่ใดแต่ชัดเจนในหัวเขาคุณฆ่าฉันเมื่อยี่สิบปีก่อนคราวนี้ฉันจะไม่ยกโทษให้ สีหน้าหมอสุรศักดิ์ซีดเผือดมือที่ถือหูฟังตกกระแทกพื้นเย็นดังแกรกริมฝีปากเขาขยับแต่พูดอะไรไม่ออกพยาบาลทุกคนยืนนิ่งเหมือนรูปปั้นไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปไม่มีใครกล้าหายใจแรง และณใจกลางของความเงียบอันปั่นป่วนนี้ทารกน้อยชื่อธนวัฒน์ยังคงลืมตากว้างจ้องมองชายตรงหน้าด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาต ตั้งแต่ชั่วโมงแรกหลังคลอดธนวัฒน์ทำให้ทั้งแผนกทารกแรกเกิดรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูกไม่มีเสียงร้องไม่มีอาการดิ้นหรือขยับแขนขาอย่างที่ทารกควรเป็นเด็กน้อยเพียงนอนนิ่งอยู่ในเปลเล็กแสงไฟสีเหลืองอ่อนส่องบนผิวซีดๆดวงตาคู่นั้นยังคงเบิกกว้างจ้องมองทุกคนที่เดินผ่านราวกับเฝ้าติดตามเงียบๆไม่กระพริบไม่ละสายตา พยาบาลสลับกันดูแลแต่ไม่มีใครรู้สึกสบายใจโดยเฉพาะนภสรพยาบาลสาวที่เพิ่งทำงานได้ไม่ถึงสองปีอ่อนไหวและรับรู้สิ่งผิดปกติได้ง่ายเธอเป็นคนดูแลเวรดึกในโซนทารกแรกเกิดและอยู่ใกล้ธนวัฒน์มากที่สุดตอนแรกนภสรคิดว่าเธอแค่เครียดจากเหตุการณ์แปลกประหลาดในห้องคลอดแต่สิ่งที่เธอประสบหลังจากนั้นค่อยๆทำให้จิตใจเธอสั่นคลอนอย่างแท้จริง คืนแรกขณะเดินผ่านโถงทางเดินที่เชื่อมระหว่างห้องพักกับแผนกทารกแรกเกิดนภสรได้ยินเสียงเด็กทารกร้องไห้แต่เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปในห้องเด็กทุกคนต่างหลับสนิทยกเว้นธนวัฒน์ผู้ที่ยังคงลืมตา นอนนิ่งราวกับรูปปั้นเสียงร้องยังคงดังอยู่คราวนี้ดังมาจากสุดปลายทางเดินเธอหันกลับไปวิ่งตามเสียงนั้นแต่กลับไม่พบใครเลยและสิ่งที่ทำให้เธอขนลุกซู่คือคืนนี้ไม่มีเด็กทารกคนใดถูกวางไว้ในห้องแถวนั้นเลยแม้แต่คนเดียว คืนต่อมาขณะกำลังบันทึกข้อมูลที่เคาน์เตอร์เวสายตาของนภสรก็พลันถูกดึงไปยังหน้าจอกล้องวงจรปิดในชั่วพริบตาที่ภาพกระพริบเธอเห็นเงาร่างเล็กๆคล้ายเด็กคนหนึ่งวูบผ่านมุมขวาของจอเธอกระพริบตากดย้อนภาพกลับไม่มีอะไรเลยแต่ความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเพิ่งมองเธออยู่เพิ่งเดินผ่านหลังเธอไปยังคงอยู่ในออกอ นับจากวันนั้นทุกครั้งที่เดินผ่านเปลของธนวัฒน์นภสรจะก้มหน้าหลบสายตาของเด็กเธออธิบายไม่ได้ว่าทำไมแต่ทุกครั้งที่สายตานั้นหันมาทางเธอเธอรู้สึกราวกับถูกดวงวิญญาณแก่ชราจ้องมองบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในร่างทารกเช่นนั้นและทุกคืนที่กลับมาถึงห้องพักเธอมักสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงเด็กทารกร้องเบาๆลอดผ่านกระจกหน้าต่างทั้งที่ห้องต่างๆถูกปิดแน่นสนิทแล้วทุกบาน ยิ่งนานวันปรากฏการณ์ประหลาดที่แผนกทารกแรกเกิดของโรงพยาบาลกลางเชียงใหม่ก็ไม่ได้เป็นเพียงความรู้สึกของนพสระอีก็ต่อไปเหตุขัดข้องหลายครั้งเริ่มถูกรายงานผ่านระบบความปลอดภัยกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งตรงข้ามแถวเปลตรงที่ธนวัฒน์นอนมักพบปัญหาบ่อยครั้งบางช่วงของภาพมีสัญญาณรบกวนผิดปกติภาพพร่ามัวราวกับมีไอน้ำบางๆปกคลุมบางครั้งสัญญาณขาดหายไปเฉยๆแล้วกลับมาอีกครั้งหลังจากนั้นไม่กี่นาทีทั้งที่ฝ่ายเทคนิคไม่พบปัญหาที่ตัวเครื่องเลย คืนหนึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่เวรกำลังตรวจสอบภาพย้อนหลังจากการแจ้งเตือนระบบอัตโนมัติพวกเขาเห็นบางอย่างที่ทำให้ทั้งห้องควบคุมหยุดหายใจในช่วงไม่กี่วินาทีปรากฏเงาจางๆบางเบาเหมือนหมอกควันลอยผ่านบริเวณเปลของธนวัฒน์ไม่มีรูปร่างแน่ชัดแต่เคลื่อนไหวแปลกตาเลียบขอบเตียงอย่างช้าๆแล้วหายวับไปในจังหวะที่ภาพกล้องสะดุดเมื่อซูมภาพเข้าไปใกล้เห็นเพียงจุดสว่างพร่ามัวลอยอยู่ระดับเดียวกับใบหน้าของเด็กคล้ายกำลังจ้องมองเขาอย่างตั้งใจคลิปวิดีโอถูกบันทึกไว้ทันทีในโฟลเดอร์ภายในแต่ไม่มีใครกล้าพูด ถึงมันอย่างเปิดเผย และนับตั้งแต่คืนที่ธนวัฒน์เปล่งคำพูดครั้งแรกหมอสุรศักดิ์หัวหน้าแผนกก็แทบจะหายตัวไปจากแผนกทารกแรกเกิดเขาไม่มาตรวจเด็กเกิดใหม่อีกไม่เข้าร่วมประชุมเหมือนแต่ก่อนในโรงพยาบาลมีเพียงภาพของเขาเดินช้าๆตามโถงทางเดินของแผนกผู้ป่วยในด้วยแววตาเลื่อนลอยและใบหน้าซีดเซียวลงอย่างเห็นได้ชัดภายในไม่กี่วันเพื่อนร่วมงานที่ทำงานมายาวนานเริ่มกระซิบกันผู้ที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นมือทองของโรงพยาบาลตอนนี้เหมือนเงาของตัวเอง เขาเริ่มนอนไม่หลับทุกครั้งที่เผลอหลับเพียงไม่กี่นาทีเขาจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงหอบเหงื่อท่วมตัวราวกับเพิ่งหนีจากฝันร้ายที่ไม่กล้าเอ่ยชื่อทุกเช้ามีคนเห็นเขายืนนิ่งอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ที่ปลายโถงชั้นสามจุดที่สะท้อนภาพบางส่วนของแผนกเด็กทารกครั้งหนึ่งพยาบาลเห็นเขาเอาเสื้อคลุมคลุมกระจกนั้นไว้ก่อนจะรีบเดินจากไปภายในห้องทำงานส่วนตัวเขาสั่งรื้อกระจกทุกบานออกแม้แต่หน้าท็อปกระจกของโต๊ะทำงานเขาบอกว่าเขาเห็นใครบางคนในนั้นจ้องมองเขาอยู่ไม่ใช่เงาของเขาเองหากแต่เป็นดวงตาอีก คู่ดำสนิทและเย็นเฉียบเหมือนคืนที่ธนวัฒน์ถือกำเนิด แม้ร่างกายยังเจ็บปวดจากการคลอดชนิกาก็ไม่สามารถปล่อยใจให้พักผ่อนได้เลยสิ่งที่เธอเห็นในห้องคลอดไม่เหมือนกับคดีใดๆที่เธอเคยเผชิญธนวัฒน์ลูกชายของเธอไม่ได้เหมือนทารกทั่วไปไม่ใช่แค่เพราะดวงตาที่แก่เกินวัยหรือความเงียบอันเยือกเย็นของเด็กแต่เพราะปฏิกิริยาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวของหมอสุรศักดิ์คนที่เคยเห็นการคลอดนับพันต่างหากที่ปลุกสัญชาตญาณนักสืบในใจเธอให้ตื่นขึ้น ชนิกานอนพักรักษาตัวต่อในโรงพยาบาลเพื่อให้สะดวกต่อการดูแลเด็กแต่แท้จริงแล้วนั่นคือช่วงเวลาที่เธอเริ่มเฝ้าสังเกตทุกความผิดปกติรอบตัวเธอจดจำสายตาผิดแปลกขององค์พยาบาลแต่ละคนเมื่อเข้ามาในห้องทุกแววตาหลบเลี่ยงทุกประโยคที่ค้างคาในยามค่ำคืนเมื่อโรงพยาบาลเงียบสงัดเธอนั่งอยู่ข้างเปลของลูกจ้องมองดวงตาที่ลืมโพลงไม่กระพริบของเด็กด้วยหัวใจที่สั่นคลอนมีบางอย่างเกิดขึ้นและมันไม่ได้เพิ่งเริ่มวันนี้ คุณวิไลลักษณ์พยาบาลอาวุโสผู้ทำงานกับโรงพยาบาลเชียงใหม่นานกว่า ยี่สิบห้า ปีคือคนแรกที่ชนิกาเลือกพูดคุยด้วยผู้หญิงวัยห้าสิบกว่าคนนี้เคยผ่านเรื่องราวการเกิดและตายมานับไม่ถ้วนแต่ความนิ่งสงบของเธอในตอนที่อุ้มธนวัฒน์ครั้งแรกกลับเป็นสิ่งที่ทำให้ชนิกาสังเกตวิไลลักษณ์ไม่ขนลุกเหมือนนภสร ไม่หลบเลี่ยงเหมือนคนอื่นเธอแค่เงียบๆวางเด็กลงในเปลแล้วกระซิบเบาๆว่านานแล้วนะที่ไม่ได้เห็นแววตานั้น เมื่อชนิกาเอ่ยปากถามวิไลลักษณ์ไม่แสดงอาการประหลาดใจสายตาของเธอมองชนิกาไม่ใช่ด้วยความสงสัยหากแต่เป็นการพยักหน้าเบาๆอย่างยอมรับในบางสิ่งที่ดูเหมือนถูกกำหนดไว้แล้วในบ่ายวันฝนโปรยภายในห้องพักของพยาบาลเก่าผู้หญิงสองคนคนหนึ่งเป็นแม่มือใหม่อีกคนคือพยานแห่งการถือกำเนิดของวิญญาณนับพันเริ่มต้นย้อนรอยอดีตที่ถูกลืม พวกเขาไม่สามารถเข้าถึงแฟ้มข้อมเลอินเอ็กซินได้เนื่องจากเอกสารหลายฉบับถูกปิดผนึกตามระเบียบใหม่แทนที่จะยอมแพ้พวกเขาตัดสินใจลงไปค้นที่ห้องเก็บเอกสารใต้ดินที่ซึ่งยังเก็บรักษาแฟ้มกระดาษนับพันจากหลายสิบปีก่อนใต้แสงไฟฉายสลัวท่ามกลางฝุ่นละอองและกลิ่นอับชื้นพวกเขาค่อยๆตรวจสอบแฟ้มประวัติการคลอดจากเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนทีละเล่มพวกเขาให้ความสนใจเป็นพิเศษกับกรณีที่ระบุว่าทารกเสียชีวิตแม่หายตัวไปหรือมีเหตุผิดปกติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังคลอดชนิกาขีดเส้นใต้แฟ้มทั้งหมดที่มีชื่อหมอสุรศักดิ์ในฐานะแพทย์เวรประจำและยิ่งเธอเปิดลึกลงไปในเอกสารที่ซีดเหลืองเหล่านั้นความสงสัยในใจก็ยิ่งหนาขึ้นบางสิ่งบางอย่างเคยเกิดขึ้นในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีก่อนบางสิ่งที่อธิบายเป็นตัวหนังสือไม่ได้แต่ทิ้งร่องรอยไว้ด้วยความกลัวและความเงียบที่ยาวนานถึงสองทศวรรษ หลังจากใช้เวลาร่วมสัปดาห์พลิกดูแฟ้มเก่าในห้องเก็บของที่เย็นเยียบในที่สุดชนิกาและพยาบาลวิไลลักษณ์ก็พบแฟ้มหนึ่งที่ทำให้ทั้งคู่ถึงกับนิ่งงันปกแฟ้มระบุวันที่กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ชื่อมารดาไม่มีที่อยู่ถาวรหมายเหตุมีข้อความลวกๆด้วยหมึกสีน้ำเงินว่าส่งต่อโรงพยาบาลโดยไม่ทราบเหตุผลขาดการติดต่อหลังคลอดชื่อทารกภานุพงศ์ สาเหตุการเสียชีวิตภาวะหายใจล้มเหลวเฉียบพลันหลังคลอดไม่ตอบสนองต่อการกู้ชีพ ในตอนแรกทุกอย่างดูเหมือนเป็นไปตามขั้นตอนแต่เมื่อชนิกาเริ่มเปิดอ่านแต่ละหน้าแต่ละบรรทัดในแฟ้มนั้นความสงสัยก็กลายเป็นความสยดสยองที่จับต้องได้เอกสารสำคัญอย่างแบบฟอร์มติดตามหลังคลอดรายงานการกู้ชีพสรุปผลชันสูตรล้วนหายไปมีบางหน้าแค่มีตราประทับโรงพยาบาลแต่ไม่มีลายเซ็นของพยาบาลผู้รับผิดชอบเลยแม้แต่คนเดียว สิ่งที่ผิดสังเกตที่สุดคือชื่อและลายเซ็นของหมอสุรศักดิ์ที่ปรากฏติดกันหลายจุดตั้งแต่การสั่งการรักษาตอบผลตรวจจนถึงการรับรองการเสียชีวิตโดยปกติในกรณีการเสียชีวิตของทารกแรกเกิดจะต้องมีอย่างน้อยสองคนลงนามแพทย์ผู้รักษาและผู้ตรวจสอบอิสระแต่ในแฟ้มนี้ทุกอย่างลงชื่อโดยเขาคนเดียว วิไลลักษณ์ขมวดคิ้วฉันจำไม่ผิดปีนั้นโรงพยาบาลมีเคสแปลกมากแม่เด็กอายุยังน้อยไม่มีญาติมาด้วยคลอดเด็กผู้ชายแล้วเธอก็หายตัวไปไม่มีใครรับศพเด็กตอนนั้นมีคนสงสัยแต่หัวหน้าแพทย์เป็นคนจัดการเองไม่มีใครกล้าถามอีกเสียงเธอแผ่วลงและคืนนั้นฉันจำใบหน้าเด็กคนนั้นได้เหมือนเหมือนมาก ชนิกาไม่ได้ตอบเธอเพียงกำกระดาษในมือแน่นกระดาษสรุปสาเหตุการตายที่พิมพ์ด้วยตัวอักษรเรียบเฉยไม่มีลายมือกำกับไม่มีรายละเอียดทางคลินิกไม่มีชีวิตในถ้อยคำเหมือนแฟ้มอื่นๆทุกอย่างในแฟ้มนั้นสั้นเย็นชาราวกับบทละครที่ถูกเขียนขึ้นเพื่อปกปิดอะไรบางอย่าง และแล้วสายตาของชนิกาก็เห็นวันเกิดวันที่เด็กชายภานุพงศ์ถือกำเนิดมันแทบจะตรงกับวันเกิดของธนวัฒน์ต่างกันเพียงไม่กี่วันมือของเธอสั่นเธอไม่สงสัยอีกต่อไปนี่ไม่ใช่การเสียชีวิตธรรมดาแต่นี่คือจุดเริ่มต้นของความจริงอันน่าสะพรึงที่ถูกฝังไว้ตลอด ยี่สิบ ปีและหมอสุรศักดิ์คือผู้ที่เก็บงำความลับนั้น คืนนั้นเมื่อโรงพยาบาลทั้งหลังเงียบงันมีเพียงเสียงเครื่องมือแพทย์และแสงไฟสีเหลืองสลัวจากทางเดินชนิกากับวิไลลักษณ์นั่งตรงข้ามกันในห้องพักพยาบาลชั้นสามบนโต๊ะมีแฟ้มภานุพงษ์และภาพถ่ายของเอกสารทุกหน้าชนิกาถอนหายใจเบาๆเราต้องหาคนยืนยันคนที่อยู่ที่นั่นจริงๆวิไลลักษณ์นิ่งคิดแล้วพลันนึกถึงชื่อหนึ่งขึ้นมาคุณจินตนาพยาบาลที่เคยทำงานในแผนกสูตินรีเวชเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันเกษียณแล้วและอาศัยอยู่ที่ลำปางวันรุ่งขึ้นทั้งคู่เดินทางไปยังบ้านหลังเล็กของคุณจินตนาซ่อนตัวในซอยเงียบๆที่เต็มไปด้วยดอกเฟื่องฟ้า คุณจินตนาผมหงอกขาวแต่ดวงตายังแจ่มใสเปิดประตูด้วยความแปลกใจเมื่อวิไลลักษณ์เอ่ยชื่อภานุพงศ์เธอชะงักไปก่อนจะเชิญทั้งสองเข้าบ้านอย่างสุภาพหลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเธอก็พูดขึ้นเสียงแหบพร่าและสั่นฉันไม่คิดว่าจะมีใครกลับมาถามเรื่องนั้นอีก เธอเล่าการคลอดในวันนั้นด้วยความจำที่แม่นยำจนน่าขนลุกแม่เด็กอายุยังน้อยไม่มีญาติมาด้วยเข้ามาโรงพยาบาลในช่วงใกล้คลอดเป็นการคลอดที่ยากเด็กเกิดมาสีม่วงคล้ำขณะปั๊มหัวใจหมอสุรศักดิ์ลนลานเขาควบคุมตัวเองไม่ได้มือสั่นตอนใส่ท่อช่วยหายใจเสียเวลาสำคัญไปไม่กี่วินาทีเด็กค่อยๆอ่อนแรงลงต่อหน้าเรา หลังจากนั้นแทนที่จะรายงานตามขั้นตอนหมอขอให้ทุกคนเงียบไว้เพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกเอกสารถูกเก็บคืนทันทีในคืนนั้นพยาบาลบางคนอยากพูดแต่ถูกเตือนเขาพูดว่านี่คือสิ่งดีที่สุดสำหรับโรงพยาบาลและสำหรับพวกเราเองจินตนาเอ่ยเสียงขม ไม่หยุดเพียงเท่านั้นชนิกายังตามหาพนักงานเก็บเอกสารเก่าชื่อสันติผู้เคยทำงานอยู่ฝ่ายธุรการของโรงพยาบาลในช่วงเวลานั้นหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งสันติก็มองหน้าชนิกานานแล้วถอนหายใจยาวผมเก็บเรื่องนั้นไว้ในใจมาสองสิบปี เขาเล่าว่าคืนหนึ่งดึกมากเขาได้รับการเรียกตัวไปที่ห้องทำงานของหมอสุรศักดิ์โดยตรงจากผู้ช่วยส่วนตัวของเขาบนโต๊ะมีแฟ้มเอกสารการเสียชีวิตของเด็กทารกฉบับใหม่แต่กลับมีบางหน้าเป็นกระดาษที่เพิ่งถูกพิมพ์ซ้ำผมถูกสั่งให้เปลี่ยนหน้าเก่าออกแล้วใส่หน้าใหม่เข้าไปห้ามถามว่าทำไมหน้าที่ถูกเปลี่ยนมักเป็นรายงานทางการแพทย์และการรับรองสถานะของเด็กเมื่อสันติเอ่ยถามผู้ช่วยก็พูดเพียงสั้นๆคำสั่งจากเบื้องบนอยากตกงานไหม ดวงตาของสันติในตอนนั้นแดงก่ำผมไม่สามารถช่วยใครได้เลย แล้วก็ไม่มีความกล้าพอที่จะพูดแต่ตอนนี้ถ้าคุณเป็นตำรวจและอยากสืบหาความจริงงั้นนี่คือสิ่งที่ผมยังจำได้ คำให้การสองฝ่ายจากพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์และเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการที่มีส่วนร่วมโดยทางอ้อมเมื่อประกบเข้าด้วยกันก็เผยให้เห็นภาพเงามืดทั้งแผ่นเด็กชายภานุพงศ์ไม่ได้เสียชีวิตเพราะโชคชะตาเขาถูกพรากโอกาสในการมีชีวิตด้วยความผิดพลาดและถูกปิดทับไว้ด้วยความเงียบที่แต้มด้วยอำนาจและชื่อเสียง ชนิกากำเอกสารในมือแน่นความกลัวเริ่มมีรูปร่างและความจริงแม้ยังไม่สมบูรณ์ก็เริ่มเผยตัวใต้แสงสว่าง นับตั้งแต่วันที่แฟ้มของเด็กภานุพงศ์ถูกดึงออกมาจากเงามืดโลกของหมอสุรศักดิ์ก็ดูเหมือนจะเริ่มร้าวทีละน้อยจากรอยร้าวที่ไม่มีใครมองเห็นเขาไม่รู้เลยว่าผู้ที่กำลังค้นหาความจริงอย่างเงียบๆก็คือแม่แท้ๆของเด็กน้อยที่มีดวงตาทำให้เขานอนไม่หลับมาหลายคืนแต่เขารู้รู้ดีกว่าใครว่ามีบางสิ่งกำลังกลับมาไม่ใช่จากที่ไกลหากแต่เป็นจากข้างในเขาเอง เช้าตรู่ในห้องทำงานเมื่อแสงแดดส่องผ่านบานหน้าต่างเขาส่องกระจกเพื่อจัดปกเสื้อกาวให้เรียบร้อยตามนิสัยเดิมแต่แล้วเขาชะงักดวงตาของเขาในกระจกไม่ใช่ของเขาอีกต่อไปแววตานั้นเล็กลึกอัดแน่นด้วยความคับแค้นเป็นของใครบางคนและทันใดนั้นเงาร่างเล็กๆปรากฏผ่านผ้าสะท้อนด้านหลังไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่พยาบาลหากแต่เป็นเด็กคนหนึ่งยืนอยู่เงียบๆเขาหันกลับทันทีไม่มีใครเลยกระจกก็แค่กระจกแต่ท้ายทอยของเขาเมื่อครู่เหมือนมีมือเย็นเฉียบแตะเบาๆนิ้วเล็กๆเพียงสัมผัสเดียวก็ทำให้สันหลังเขาเย็นวาบกลางดึกในความฝันกระท่อนกระแท่นเขาได้ยินเสียงเรียกที่แผ่วเบาแต่โหยหวนดังขึ้นจากมุมห้องสุรศักดิ์สุรศักดิ์เสียงเด็กทั้งเศร้าและโกรธดังก้องในหัวเหมือนเสียงสะท้อนจากเหวลึกที่ไม่มีอะไรหยุดได้ เขาเริ่มหลบเลี่ยงกระจกเอาผ้าคลุมกระจกทุกบานในบ้านหลบแสงสะท้อนเขาปิดไฟห้องทำงานทุกครั้งที่ฟ้ามืดแต่ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็หนีไม่พ้นความรู้สึกว่ามีดวงตาคู่หนึ่งเฝ้ามองจากข้างหลังมองจับจ้องพิพากษา ในขณะเดียวกันเด็กชายธนวัฒน์ลูกของชนิกาก็โตขึ้นเรื่อยๆทุกแววตาทุกเสี้ยวใบหน้าล้วนทำให้คนรอบข้างขนลุกเด็กไม่เคยยิ้มไม่เคยร้องแค่นั่งนิ่งๆมองตรงไปยังคนตรงหน้าทุกครั้งที่มีพยาบาลใหม่เดินเข้ามา ลมหายใจของพวกเขามักสะดุดราวกับเพิ่งผ่านกระแสลมเย็นเฉียบ และแล้วในวันตรวจสุขภาพประจำที่หมอสุรศักดิ์จำเป็นต้องมาเขาเพิ่งก้าวเข้าห้องยังไม่ทันเอ่ยคำเด็กชายธนวัฒน์ที่เพิ่งอายุเพียงเดือนกว่าก็หันขวับมามองเขาไม่มีใครช่วยไม่มีใครจับมือเด็กแต่ธนวัฒน์ค่อยๆยกมือเล็กๆขึ้นนิ้วชี้สั่นๆชี้ไปที่สุรศักดิ์ริมฝีปากเด็กขยับไม่มีเสียงแต่ชัดเจนคุณ สุรศักดิ์ถอยหลังหนึ่งก้าวห้องทั้งห้องเหมือนโอนเอ็นเหงื่อเขาไหลพรากทันทีเปียกชุ่มหลังไม่มีใครในห้องเห็นว่าเป็นเรื่องผิดปกติแค่ท่าทางของเด็กแต่เขารู้เด็กรู้และเขาเข้าใจชัดเจนวิญญาณของภานุพงศ์ไม่เคยจากไปเลย หลายวันถัดมาโรงพยาบาลกลางเชียงใหม่เหมือนถูกคลุมด้วยหมอกบางๆที่ไม่มีใครมองเห็นไม่มีใครพูดถึงตรงๆแต่ทุกสายตาทุกเสียงกระซิบของพยาบาลในช่วงพักล้วนวนเวียนอยู่รอบคำเดียวผีแผนกสูติชื่อนี้ปรากฏครั้งแรกในเว็บบอร์ดวงการแพทย์ที่บัญชีผู้ใช้นิรนามคนหนึ่งโพสต์คลิปภาพกล้องที่ขาดสัญญาณคลิปที่เงาจางลอยผ่านเปลของธนวัฒน์จากนั้นเรื่องราวเหมือนถูกเปิดออกบางคนเล่าว่าเคยได้ยินเสียงเด็กร้องตอนเที่ยงคืนในโซนที่ไม่มีผู้ป่วยบางคนเห็นไฟทางเดินกระพริบเมื่อเดินผ่านห้องเด็กมีคนเล่ามีคนสงสัย มีคนหลีกเลี่ยงแต่ทุกคนต่างเข้าใจโดยไม่ต้องพูดมีบางอย่างผิดปกติเกาะกินที่นี่ บรรยากาศในแผนกสูติหนักอึ้งจนโรงพยาบาลต้องเปลี่ยนกะเวรบ่อยขึ้นเพื่อลดความเครียดให้เจ้าหน้าที่พยาบาลรุ่นใหม่บางคนข้อย้ายแผนกแม้แต่คนที่เคยไม่กลัวอะไรยังเริ่มพกเครื่องรางเงียบๆใส่ผ้าพระเล็กๆลงในกระเป๋าเสื้อกาวและชื่อธนวัฒน์เด็กที่ควรจะบริสุทธิ์กลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางของสายตาที่ทั้งเวทนาและหวาดกลัว แล้วในบ่ายต้นสัปดาห์หนึ่งขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนจะเริ่มเข้าสู่ความสงบเสียงสัญญาณฉุกเฉินจากห้องดูแลผู้ป่วยพิเศษก็ดังลั่นเด็กชายธนวัฒน์ผู้ที่ถูกเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดจู่ๆก็มีอาการเขียวคล้ำอัตราการเต้นของหัวใจลดลงอย่างรวดเร็วเขาไม่ร้องไห้ไม่ดิ้นทุรนทุรายเพียงแค่ค่อยๆหลับตาลงราวกับพร้อมจะจากไปโดยไม่ต้องให้ใครรั้งไว้ พยาบาลเริ่มต้นขั้นตอนช่วยชีวิตทันทีโทรแจ้งแพทย์เวรและแจ้งด่วนถึงฝ่ายบริหารในรายชื่อที่ถูกแจ้งมีชื่อหนึ่งที่ถูกขีดฆ่าออกจากตารางเวรมากว่าสิบวันหมอสุรศักดิ์ ไม่มีใครคิดว่าเขาจะมาไม่มีใครมั่นใจว่าเขายังรักษามือที่มั่นคงได้ในสภาพจิตใจที่ทรุดโทรมเช่นนั้นแต่ยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเขาก็ปรากฏตัวที่หน้าห้องฉุกเฉินใบหน้าซีดเซียวดวงตาลึกโบเสื้อกาวคลุมอย่างลวกๆไม่ได้ติดกระดุม ผมจะทำเองเขาพูดเพียงประโยคเดียว ไม่มีใครขัดขวางไม่มีใครกล้าถามห้องนั้นที่ธนวัฒน์นอนอยู่ท่ามกลางเครื่องมือแพทย์เหมือนเรียกเขาด้วยพลังที่มองไม่เห็นเขาเดินเข้าไปประตูปิดลงอย่างช้าๆตามหลังและภายในนั้นดวงตาสองคู่คู่หนึ่งที่เคยทำให้เขาสั่นสะท้านเมื่อยี่สิบปีก่อนอีกคู่หนึ่งที่ยังฝังแน่นในความทรงจำของค่ำคืนโชคชะตาได้ประสานกันอีกครั้ง ทันทีที่ก้าวเข้าห้องฝ่าเท้าของหมอสุรศักดิ์ก็สัมผัสกับพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบเย็นไม่ใช่เพราะเครื่องปรับอากาศแต่เป็นลมเย็นประหลาดที่แทรกจากพื้นขึ้นมา ซึมผ่านผิวหนังเข้าไปถึงกระดูกสันหลังไฟเพดานกระพริบรัวเสียงหลอดไฟดังแผ่วๆก่อนดับวูบห้องมืดลงชั่วขณะแล้วกลับมาสว่างด้วยแสงซีดที่ไร้ความอบอุ่น เขายืนนิ่งห้องที่เขาเคยเข้าออกเป็นร้อยครั้งบัดนี้ดูแปลกตาและห่างไกลทุกมุมห้องเหมือนลึกขึ้นมืดขึ้นแล้วจากเงามืดเหล่านั้นเสียงเด็กทารกก็เริ่มดังขึ้นแรกๆเป็นเสียงแผ่วเบาเหมือนเสียงสะท้อนแล้วชัดขึ้นหนักขึ้นซ้อนทับกันเหมือนเสียงร้องของเด็กหลายสิบคนที่กำลังร่ำไห้อยู่ในความมืดบางเสียงสะอื้นบางเสียงร้องหาแม่ บางเสียงหัวเราะแหลมเล็กเหมือนแทรกเข้าไปในโสตประสาท สุรศักดิ์เอามือกุมหัวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัวแล้วเขาก็เห็นเด็กชาย ธนวัฒน์ยังนอนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางสายระยงระยางร่างเล็กจมอยู่ในความนิ่งแต่ดวงตาเขาไม่ได้หลับเหมือนก่อนหากแต่เบิกกว้างจ้องมองแววตานั้นคุ้นเคยจนหน้าขนลุกเหมือนมีดเย็นเฉียบแทงทะลุหน้ากากอนามัยตรงสู่หัวใจของสุรศักดิ์ แววตานั้นไม่เพียงแต่มองมันกระชากความทรงจำของเขากลับมาขุดภาพฝังลึกเมื่อยี่สิบปีก่อนห้องคลอดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เด็กชายภานุพงศ์ที่ม่วงคล้ำในอ้อมแขนมือที่สั่นจนทำหลอดช่วยหายใจตกพื้นและเสียงร้องที่ถูกกลืนหายไปท่ามกลางความตระหนกและความเงียบ สุรศักดิ์ทรุดลง ห้องทั้งห้องหมุนเคว้งหัวเข่ากระแทกพื้นเย็นมือทั้งสองเกาะขอบเตียงของธนวัฒน์แน่นเขาเงยหน้าเด็กยังคงจ้องเขาไม่กระพริบไม่ขยับแล้วเขาก็ร้องไห้ไม่ใช่เสียงสะอื้นโล่งอกแต่เป็นเสียงสะอื้นแห้งผากของผู้หมดแรงของวิญญาณที่ถูกเปิดโปง ผมผิดเองเขากระซิบแทบไม่ได้ยินผมฆ่าลูกผมช่วยไม่ทันผมปล่อยให้ลูกตาย เสียงร้องไห้ทั้งห้องเงียบลงลมก็สงบเหลือเพียงเสียงสะอื้นของชายคนหนึ่งที่เพิ่งเผชิญหน้ากับบาปใหญ่ที่สุดในชีวิตไม่ใช่ในคำตัดสินของศาลไม่ใช่ต่อหน้าสาธารณชนแต่ต่อหน้าดวงตาของวิญญาณที่ไม่เคยไปผุดไปเกิดและในที่สุดก็กลับมาเพื่อบังคับให้เขาเผชิญ ชนิกายืนอยู่นอกห้องเธอไม่ได้เข้าไปทันทีหลังบานกระจกกันเสียงเธอเห็นทุกอย่างช่วงที่หมอสุรศักดิ์ทรุดลงน้ำตาที่ไหลอาบใบหน้าของชายที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความสงบเยือกเย็นและแววตาของธนวัฒน์ลูกชายตัวน้อยของเธอจ้องมองเขาราวกับเจาะทะลุผ่านกาลเวลา เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปหมอสุรศักดิ์ไม่ได้เงยหน้าเขายังคงนั่งตรงนั้นเมื่อยังเกาะขอบเตียงหอบหายใจกลางเสียงสะอื้นไม่ต้องซักไม่ต้องถามเขาก็เริ่มพูดเสียงเขาแหบพร่าสั่นเครือขาดห่วงแต่ทุกคำพูดคือการปลดเปลื้องที่สั่งสมมาสองทศวรรษ คลอดปีนั้นภานุพงษ์เด็กเกิดมาไม่หายใจผมผมทำหลอดหายใจตกใส่ผิดตำแหน่งไม่ทันแก้ไขพอรู้ตัวเด็กก็ม่วงแล้วหัวใจหยุดเต้นผมผมควรรายงานแต่ผมกลัวกลัวเสียทุกอย่าง ชนิกาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดบันทึกเสียงวางไว้บนโต๊ะโดยไม่พูดสักคำหมอสุรศักดิ์พูดต่อราวกับกำลังสารภาพต่อมโนธรรมของตัวเอง ผมแก้ไขรายงานผมบังคับให้พยาบาลเงียบเอกสารผมให้คนอื่นเปลี่ยนบางหน้าแทนผมไม่กล้ามองหน้ามารดาของเด็กไม่แม้แต่เดินผ่านห้องเด็กทารกผมเคยคิดว่าทุกอย่างจะผ่านไปแต่มันไม่เคยเลยทุกคืนคือการเตือนและตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมธนวัฒน์ถึงมาเกิดก็เพื่อบังคับให้ผมพูดในสิ่งที่ผมพยายามปิดบังมาโดยตลอด เมื่อเขากล่าวจบคำสารภาพชนิกายืนเงียบอยู่ครู่หนึ่งไม่ใช่เพราะสงสารไม่ใช่เพราะตกใจแต่เพราะเธอรอช่วงเวลานี้มานานนับเดือนตั้งแต่วันที่สายตาของลูกชายเธอจ้องเขาด้วยความโกรธแค้นอันเยือกเย็น วันรุ่งขึ้นหลักฐานทั้งหมดไฟล์บันทึกเสียงคำสารภาพสำเนาแฟ้มของภานุพงศ์ที่เต็มไปด้วยข้อพิรุธคำให้การของพยาบาลจินตนาและเจ้าหน้าที่สันติถูกชนิกาส่งให้หน่วยสืบสวนของตำรวจจังหวัดเชียงใหม่และรายงานโดยตรงต่อกระทรวงสาธารณสุขแห่งประเทศไทย ทุกอย่างถูกเปิดเผยไม่ใช่แค่เศษชิ้นส่วนของเรื่องราวที่แว่วผ่านเงามืดอีกต่อไปแต่คือความจริงคมชัดหนาวเหน็บและปฏิเสธไม่ได้และความยุติธรรมหลังจากถูกฝังอยู่ใต้เอกสารและความกลัวมานานสองทศวรรษก็เริ่มมีโอกาสเปล่งเสียงอีกครั้ง การพิจารณาคดีของหมอสุรศักดิ์หัวหน้าแผนกสูติถูกจัดขึ้นในห้องพิจารณาที่แน่นขนาดไปด้วยผู้คนนักข่าวแย่งพื้นที่เพื่อบันทึกภาพชายผู้เคยเป็นสัญลักษณ์ของคุณธรรมทางการแพทย์ที่วันนี้ต้องก้มหน้าต่อหน้าศาลรายงานปลอมคำให้การพยานไฟล์เสียงคำสารภาพทุกอย่างถูกนำเสนอชัดเจนหลักฐานแต่ละชิ้นตอกย้ำทีละจุดลงบนศรัทธาที่สังคมเคยมอบให้เขาไม่มีคำแก้ตัวไม่มีสายตาหลบหลีกเหลือเพียงความเงียบและคำพิพากษาสุดท้ายที่ถูกอ่านท่ามกลางลมหายใจหนักอึ้งของทั้งวงการแพทย์ หมอสุรศักดิ์ถูกตัดสินจำคุกในข้อหาปลอมแปลงเวชระเบียนปกปิดความผิดพลาดทางวิชาชีพที่นำไปสู่การเสียชีวิตของผู้ป่วยเมื่อการพิจารณาสิ้นสุดลงเขาถูกนำตัวออกจากศาลภายใต้การคุมตัวของตำรวจใบหน้าซีดขาวไร้ชีวิตชีวาแต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปดวงตาเขาไม่ได้เบือนหนีอีกต่อไปกล้ามองตรงเข้าสู่แสงสว่างราวกับในที่สุดก็กล้าเดินออกจากนรกที่ตัวเองสร้างขึ้น พยาบาลวิไลลักษณ์ผู้กล้าเดินเคียงข้างชนิกาเพื่อเปิดโปงความจริงได้รับการยกย่องต่อหน้าบุคลากรทั้งโรงพยาบาลเธอไม่พูดอะไรมากเพียงรับใบประกาศด้วยแววตาแดงก่ำและรอยยิ้มบางเบา โรงพยาบาลกลางเชียงใหม่ประกาศปฏิรูปครั้งใหญ่ทันทีตรวจสอบกระบวนการจัดเก็บเอกสารใหม่ทั้งหมดยกระดับระบบกล้องวงจรปิดและโดยเฉพาะคือการอบรมจริยธรรมทางการแพทย์อย่างเข้มข้นหลายคนขอลาออกหลายคนตัดสินใจอยู่เพื่อเริ่มต้นใหม่ด้วยความเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านไปคือคำเตือนสุดท้ายความเงียบไม่เคยช่วยให้จิตใจพ้นผิดได้เลย ตั้งแต่คืนนั้นที่หมอสุรศักดิ์สารภาพธนวัฒน์ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเขาเริ่มร้องไห้เมื่อหิวยิ้มเมื่อแม่ลูบหัวดวงตาดำสนิทที่เคยเยือกเย็นกลับกลายเป็นประกายใสจะมอชนิกาทุกครั้งที่อุ้มลูกรู้สึกเหมือนบางสิ่งได้ถูกปลดปล่อยราวกับวิญญาณที่เคยแบกความโกรธแค้นมา ยี่สิบ ปีในที่สุดก็ได้รับการปลดปล่อยไม่มีอีกแล้วแววตาแทงลึกไม่มีอีกแล้วพฤติกรรมแปลกประหลาดมีเพียงกลิ่นน้ำนมอ่อนๆและเสียงหัวเราะเล็กๆเวลาแม่จักจี้เบาๆใต้คาง ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นชนิกายื่นใบลาออกจากงานตำรวจไม่ใช่เพราะหมดศรัทธาแต่เพราะเธอรู้ว่าหนทางที่เธอเพิ่งผ่านมาได้ให้ชีวิตใหม่แก่เธอเธอก่อตั้งศูนย์เล็กๆในชานเมืองเชียงใหม่ศูนย์ให้คำปรึกษาด้านการแพทย์กฎหมายและเยียวยาทางจิตใจสำหรับแม่ที่เคยเผชิญความสูญเสียความอยุติธรรมหรือความรุนแรงในระบบสาธารณสุขที่ป้ายไม้หน้าอาคารมีประโยคหนึ่งสลักไว้ ความจริงไม่อาจรักษาบาดแผลแต่มันช่วยไม่ให้บาดแผลไหลเลือด ชีวิตของชนิกาและธนวัฒน์ได้เปิดบทใหม่เบาสบายสงบและงดงามอย่างแท้จริงส่วนวิญญาณของภานุพงศ์หากยังอยู่ในระหว่างภพใดคงได้ยิ้มแล้วเพราะในที่สุดความยุติธรรมก็ได้ปรากฏ วิญญาณของภานุพงศ์หลังจากเร่ร่อนมาสองทศวรรษระหว่างความเจ็บปวดและความเงียบในที่สุดก็พบทางของตัวเองไม่ใช่ด้วยการล้างแค้นไม่ใช่ด้วยความหลอนที่ทำให้คนคุกเข่าแต่ด้วยความจริงด้วยเสียงของผู้กล้าเผชิญหน้าผู้กล้าค้นหาแสงจากมุมมืดที่เคยถูกปิดด้วยอำนาจและกาลเวลา เรื่องราวของเด็กชายผู้นั้นไม่ใช่เพียงการทวงคืนความยุติธรรมให้ตัวเองแต่มันคือคำเตือนถึงเราทุกคนความจริงอาจถูกฝังถูกบิดเบือนถูกลบจากเอกสารหรือความทรงจำแต่หากยังมีคนเชื่อและคนกล้าก้าวออกมาความยุติธรรมจะไม่มีวันสูญหาย ภานุพงศ์ได้ไปสู่สุคติธนวัฒน์ผู้แบกร่างใหม่ของวิญญาณเก่าวันนี้ได้ยิ้มในอ้อมแขนแม่แต่ความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้นจะยังคงอยู่ในฐานะบทเรียนเงียบๆที่เราต้องจดจำและบทเรียนเกี่ยวกับความเงียบการสารภาพและความกล้าจะเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน หากคุณลุงคุณป้าเชื่อว่ากฎแห่งกรรมมีอยู่จริงและว่าความจริงแม้จะมาช้าก็จะชนะเสมอขอฝากแบ่งปันเรื่องราวนี้เพื่อส่งต่อความเชื่อมั่นนั้นให้กับผู้คนมากขึ้นและอย่าลืมกดติดตามช่องสุขใจในบั้นปลายเพื่อร่วมเดินทางไปกับเรื่องเล่าที่สะเทือนหัวใจที่ซึ่งความเมตตาและแสงแห่งความถูกต้องจะยังคงถูกส่องรักษาไว้ตลอดไป